One News ตรงไป ตรงมา
คุณภาคภูมิคะ
ครับ
คุณอติรุธคะ
ครับ
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนเรานำเสนอเรื่องของช้างป่าละอูตัวหนึ่งค่ะ มีคนไปพบมันล้มป่วยอยู่ริมอ่างเก็บน้ำค่ายฤทธิรือชัยที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ คนที่ไปพบนี่พบมันแบบนอนตะแคงแบบอ่อนแรงอยู่ริมน้ำ
อืม
ครับ
ครับ
ทำยังไงก็แบบไม่สามารถจะลุกขึ้นได้อะค่ะ
ใช่ฮะ ตอนนั้นก็พยายามจะช่วยกันถึงขั้นเอารถยกมาช่วยยกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
มันก็เดินได้ เดินก็ล้ม
อ๋อ
เดินแล้วก็ล้ม
ใช่ค่ะ
ต้องเอาไปดูแลกัน ก็ยังลุ้นกันอยู่ว่าเออจะรอดหรือว่าไม่รอด
นี่แหละครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์วันนั้น
ครับ
ครับ
นะคะ เหตุการณ์วันนั้นเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ลูกช้างตัวนี้แหละ
ครับ
ตัวขนาดนี้อายุประมาณห้าปีเองค่ะ
อืม
นะคะ ครูฝึกประจำศูนย์ฝึกรบพิเศษค่ายฤทธิรือชัยที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปพบเข้า
ครับ
ครับ
สภาพมันเป็นแบบนี้ไง
อืม
ฮะ
คือถ้าทิ้งไว้เนี่ยนะ มันก็คงต้องตายอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
อิดโรยมาก อ่อนเพลียมากนะฮะ หายใจเหนื่อยหอบ นี่อาการวันนั้นเลยนะครับ มันก็พยายามจะตะเกียกตะกายลุกขึ้น
ดูสิ ทั้งขาทั้งแขน
เนี่ย ฮะ
อืม
ตะเกียกตะกายเลยนะ
แต่ลุกไม่ไหวฮะ
ครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ต้องเอารถแบ็คโฮมาช่วยพยุงตัวมันขึ้นมา
ค่ะ
มันก็ มันก็ตั้งตัวยืนขึ้นได้นะฮะ
ครับ
อืม
เออแล้วก็พยายามเดินต่อ แต่เดินได้ไม่กี่ก้าวก็ล้มอีก
ค่ะ
ก็ล้มลงอีกนะฮะ
โอ้
อืม
เนี่ยฮะโอ้มาช่วย
นั่นน่ะโอ้นี่เอา
โอ้นี่ฮะ
กันชาวโม่งชาวบ้าน
รถแบ็คโฮมาช่วยนะ แล้วมันเดินเห็นไหมเห็นไหม
ครับ
ครับ
เนี่ย
พอรถแบ็คโฮช่วยเสร็จแล้วมันพยายามเดินเหมือนมันจะจะกลับแล้วนะคะ
ครับ
เออ
กลับแล้วนะคะ ไปสักพักหนึ่ง
อืม
เดินไปสักพักหนึ่งนี่ล้มเลยอา
เนี่ยเนี่ยล้มอีกแล้ว
ก็ล้มอีก
ล้มอีกแล้ว
ครับ
ไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย
ใช่ครับ ในการช่วยเหลือตอนนั้นนะครับ
ครับ
สัตวแพทย์ก็คือช่วยเหลือด้วยการให้น้ำเกลือถึง ยี่สิบ ขวดนะครับ ฉีดยาแก้ปวด ยาฆ่าเชื้อ รวมถึงวิตามิน และก็ยากระตุ้นต่างๆนะครับ
ครับ
เพื่อให้บรรเทาอาการป่วย แต่มันก็นอนอยู่แบบนี้เนี่ยนานเกือบ แปด ชั่วโมง
อืม
นะครับ ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาน้ำมาลด
อืม
เพราะว่าเพื่อให้อุณหภูมิในร่างกายมันปรับให้มันไม่ร้อนเกินไป
ก็แปดชั่วโมงแบบนี้ก็ต้องให้น้ำ
ใช่ครับ
ครับ
เกลือต้องเอาน้ำมารดนะคะ เพื่อจะรักษาอุณหภูมิไว้ ตลอดทั้งวันวันนั้นนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ย
ครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือช้างตัวนี้ด้วยการร้อยเชือกรอบลำตัวช้างป่า แล้วก็ผูกกับบุ้งกีรถแบ็คโฮ
อืม
อืม
แล้วก็เอามาผูกโยงไว้กับต้นยาต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นภาพ
อ่าฮะ
เอามาผูกโยงไว้กับต้นไม้ใหญ่นะคะเพื่อจะให้มันทรงตัวได้ไง
ครับ
ครับ
อ่า
นะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันไม่มีแรงเลยที่ต้องทำแบบนี้เนี่ยเอามาผูกไว้อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ที่ต้องทำให้มันทรงตัวได้เพราะว่าถ้าปล่อยให้ช้างนอนนานๆจะไม่เป็นผลดีกับช้าง
อืม ครับ
มันอาจจะเป็นแผลกดทับนะคะ
อ๋อ
ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่
ครับ
นอนนานๆขาจะไม่มีแรง ถ้าลุกไม่ได้ก็ต้องนอนตายอ่ะ
อืม
อ้อ
ครับ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็
เนี่ย
โอ
พยายามเอาน้ำมาให้อ้าวมันก็ก็คว่ำกระมังซะละ
้ ครับ
นะแต่นี่ดูมันอาการก็ดีขึ้นนะ
ครับ ฮะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้ก็ต้องช่วยเนี่ยช่วยพยุง
อืม
อืม
ผูกกับต้นไม้ใหญ่
ก็สาเหตุที่มันป่วยในวันนั้นนะครับ สัตวแพทย์คาดว่า มันไปกินผลไม้ที่มีพิษเข้ามาฮะ
ครับ
อืม
อ่าก็เลยทำให้ถ่ายท้องอ่ะท้องเสียนะฮะ
ค่ะ
อุจจาระนี่เหลวเลยนะครับมีพยาธิเยอะด้วยเอาเลือดไปตรวจไม่พบปรสิตในเลือดนะครับไม่พบการติดเชื้อโรคปากและเท้าเปื่อยก็ไม่พบการติดเชื้ออะไรก็คือถ่าย
ครับ
อืม
ท้องท้องเสียธรรมดา
อืม
ค่ะ
แต่ว่าโอ้โหคงแบบออกไปเยอะเลยอ่ะหมดเรี่ยวหมด
ออกไปเยอะเพราะว่าหมดแรง
มันก็อ่อนเพลียนะ
แรง
ใช่
ฮะ
คะ
ครับ ก็ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ช้างตัวนี้ก็ได้รับการดูแลรักษา แล้วก็ฟื้นฟูอาการป่วยจนกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงแล้วตอนนี้นะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นช้างป่าตัวแรกที่ได้รับการรักษาจนหายเป็นปกติ ตอนนี้สามารถที่จะส่งกลับคืนสู่ธรรมชาติได้แล้ว
ครับ
ค่ะ ที่ผ่านมานั้นนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยก็มีช้างป่าแปดตัวนะ
ครับ
ฮะ
มาเยี่ยมมันด้วยนะ
อ้าวเหรอครับ
อ๋อแล้วฮะ
เออคงจะจำได้อาจจะเป็นช้างในในโขลงเดียวกันมาเยี่ยม
อืม
อืม
ด้วยนะคะ
ครับ
วันที่สามกรกฎาคมก็มีอีก
ครับ อืม
อืม
มีช้างสิบถึงสิบห้าตัวมาเยี่ยมตัวนี้ด้วยค่ะ
ครับ
โอ้
เออ
เออนะคะ ไม่ได้มาเยี่ยมต่างๆมีของกินมาเยี่ยมไข้ด้วย
ครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกนะดิฉันไม่ได้เมาส์นะ
เออ เหรอครับ จริงเหรอฮะ
นี่เรื่องจริง
เจ้าหน้าที่เขาเขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ในในศูนย์ที่ดูแล
ติดติดกล้องวงจรปิด
อ๋อ
รักษามันอยู่ที่ห้วยสัตว์ใหญ่ก็เลยทำให้เห็นว่าเออมีเพื่อนช้าง
ใช่ค่ะอ่า มาเยี่ยมจริงๆอ๋อ
จากป่าที่รู้ว่าอยู่ที่นี่แล้วก็มาเยี่ยม
อ๋อ
เออ
มันรู้ได้ยังไงก็ไม่รู้ มันอาจจะมีการส่งเสียงอะไรที่บอกกันได้
ใช่ ฮะ
อ่า
ด้วย
เออก็เป็นไปได้
อาจจะใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่สองเดือนกว่าแบบนี้เนี่ย
ครับ
ตั้งชื่อให้มันด้วยนะ
ครับ
อ๋อตั้งชื่อแล้วล่ะฮะ
มีชื่อแล้วค่ะ ชื่อ
ครับ
พังฤทธิรือชัย
อืม
เป็นชื่อที่ตั้งตามศูนย์ฝึกรบพิเศษที่มันมาล้มป่วยอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ครับ
ครับ
มันเป็นช้างพังค่ะอืม
ฮะก็ในเมื่อหายดีแล้วแล้วเป็นช้างป่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ควรจะกลับไปสู่ป่า
ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มีการที่ส่งมันเข้าป่าปล่อยมันเข้าป่ากัน
ค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าการจะปล่อยคืนสู่ป่าเนี่ย
ฮะ
มันไม่ได้ปล่อยง่ายๆครับ จะปล่อยให้
เออ
อ่า
เดินเข้ามาในป่าเลยไม่ใช่เพราะ
เออ
ครับ
ว่ามาอยู่กับคนนาน
ค่ะ
อืม
กลิ่นมนุษย์เนี่ยมันติดไปเยอะ
อืม
วิธีการกลบกลิ่นมนุษย์ก็คือต้องใช้ขี้ช้างทาทั้งตัวเลย
ฮะ อ๋อ อ๋อ
อืม
นะครับใช่ใช่เพื่อให้มันเป็นกลิ่นช้างเหมือนเดิม
เลยฮะ
ถึงจะ
อ๋อ
อ๋อ
ปล่อยกลับเข้าป่าได้
เลยครับ
ครับ ไปดูไหมฮะเอาขี้ช้าง
เอาขี้ช้างมาทาทั้งตัว
<laughs> เออ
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 อยากจะเห็นเหมือนกัน
ครับ
คุณรุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์ไปปล่อยช้างตัวนี้ด้วยตัวเอง ทำรายงานพิเศษนี้มาให้ชมกันค่ะ
นี่เป็นวินาทีที่ช้างป่าเพศเมียอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่ทีมแพทย์ตั้งชื่อให้มันใหม่ว่าพังฤทธิ์ลือชัยตามชื่อศูนย์ฝึกรบพิเศษฤทธิ์ลือชัยตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่พบช้างตัวนี้นอนป่วยเหยียดขาเกร็งเมื่อ สี่สิบห้า วันก่อน ทันทีที่ถูกปล่อยจากสายพานพยุงตัวได้รับอิสรภาพเป็นครั้งแรกมันเดินตรงไปยังธารน้ำและใช้งวงสะบัดน้ำพ่นใส่หลังตนเองเหมือนรู้ว่าจะได้กลับคืนสู่ผืนป่าใหญ่ที่มันจากมาอีกครั้ง อ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับคือพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ได้มาพบกับพังฤทธิ์ลือชัยซึ่งขณะนั้นยังเจ็บป่วยอยู่นะครับเจ้าหน้าที่นำพังฤทธิ์ลือชัยไปรักษาจนหายจากอาการเจ็บป่วยและนำกลับคืนสู่พื้นป่าอีกครั้งครับ ก่อนการปล่อยตัวพังฤทธิ์ลือชัยประมาณหนึ่งสัปดาห์เจ้าหน้าที่นำขี้ช้างมาทาตัวพังฤทธิ์ลือชัยเพื่อกลบกลิ่นยาและกลิ่นสาบมนุษย์เพื่อให้พังฤทธิ์ลือชัยสามารถกลับเข้าสู่โขงช้างป่าได้โดยไม่เกิดอันตราย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานยังนำพังมะลิและพายโพทองช้างบ้านมาเป็นพี่เลี้ยงคอยประคับประคองไปส่งในป่าลึก ซึ่งเห็นได้ชัดว่าทั้งช้างป่าและช้างบ้านต่างมีความผูกพันกันแม้ว่ามันจะอยู่ร่วมกันได้ไม่นาน หลังจากพังฤทธิ์ลือชัยกลับเข้าสู่ผืนป่าแล้วเจ้าหน้าที่จะเฝ้าติดตามจนกว่าช้างตัวนี้กลับเข้าสู่โขงช้างได้อย่างปลอดภัยพร้อมทั้งเฝ้าติดตามพฤติกรรมหลังคืนสู่ป่าแล้วอีกระยะหนึ่ง
คือเราอยากดูพฤติกรรมช้างเนี่ยคือคือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่สามารถติดพวกช้างป่าได้วันนี้พอช้างมาป่วยปุ๊บ เราก็ไม่ให้เสียโอกาสนะฮะเราก็รักษาเขาแล้วก็ปล่อยคืนแต่ในขณะเดียวกันเราก็สร้าง ไอโครงการที่จะศึกษา วงจรของช้างกลุ่มเชือกไอ้โขงนี้ด้วยช้างโขงเนี่ยมีมาสักกี่ตัวนะเนี่ยช้างโขงเนี่ย อ่าสามสิบตัวเนี่ยเดี๋ยวเขาเข้าโขงเพราะเขาก็จะตามไปเราไม่ได้รู้ว่าช้างโขงเนี่ยจะเดินมีเส้นทางเดินตรงไหนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยในบริเวณป่าเนี่ยเพื่อที่เราไปดูว่าเออเขาออกตรงไหนเพราะช้างเนี่ยถ้าออกตรงไหนแล้วเขาจะคุ้นเคยเขาจะออกมาเป็นประจำ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พังฤทธิ์ลือชัยแทบสิ้นใจตายอยู่ข้างอ่างเก็บน้ำในเขตอุทยานห้วยสัตว์ใหญ่เจ้าหน้าที่อุทยานและสัตวแพทย์ระดมกำลังให้ความช่วยเหลือนานกว่า สี่สิบห้า วัน และวันนี้เมื่อมีอาการดีขึ้นจึงปล่อยกลับคืนสู่ผืนป่าและหวังว่ามันจะมีชีวิตที่ยืนยาวอยู่กับโขงของมัน รุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์รายงาน
One News ตรงไปตรงมา